สวัสดีเช้าที่สดชื่นแจ่มใสหัวใจที่เบิกบาน ตื่นมารับความสุขรับเงินล้านกันค่ะนะคะ สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เพจครูดาวเรืองชีวิตดีดีมีพลังบวกนะคะ วันนี้วันที่ 27 มกราคม 2565 นะคะ ปีใหม่เข้ามาก็จะได้1 เดือนแล้วนะคะวันนี้อยู่ในอารมณ์อะไรกันบ้างเอ่ยนะคะ วันนี้เรา3วิธีค่ะนะคะ เลือกนะคะจงเลือกที่จะมีความสุขนะคะ วิธีเลือกนะคะทำให้ชีวิตมีความสุขเงินเข้าง่ายๆสบายๆนะคะ ความสำเร็จความ สมหวังนะคะความโชคดีเข้ามานะคะเมื่อเรามีความสุขนะคะ เรามีสิทธิ์เลือกนะคะชีวิตของเราเราเลือกได้นะคะวันนี้เรามา3เทคนิคเลยนะคะครูมาแบ่งปันมา ส่งต่อสิ่งดีให้ทุกคนนะคะที่เข้ามา ทักทายกันนะคะที่ เช้าๆที่สดชื่นแจ่มใสมีพลังนะคะวันนี้เราเลือกหรือยังคะที่จะมีความสุขนะคะ อันดับแรกนะคะข้อแรกค่ะ เลือกนะคะที่จะมีความสุขเราก็ต้องทิ้งอดีต ทิ้งพลังงานลบๆไปนะคะเพื่อที่จะเพิ่มพลังงานบวกให้กับชีวิตเรานะคะเบิกบานอารมณ์ดีค่ะนะคะอะไรที่เราอยากให้มีความสุขนะคะเราคิดถึงความสุขเล็กๆน้อยๆนะคะ ก่อนนะคะที่จะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพื่อมีมวลพลังงานความสุขที่ ก้อนใหญ่ขึ้นนะคะกองใหญ่ขึ้นนะคะเราก็ต้องเพิ่มเพิ่มเพิ่มนะคะเพื่อที่จะให้มีความสุขนะคะ อะไรที่เราเคยทำตั้งแต่เด็กจนถึงปัจจุบันขณะนี้นะคะตัดเลยค่ะข่าวลบนะคะเพื่อที่พูดพลังงานลบๆนะคะ อะไรก็ตามที่รอบๆตัวเรานะคะเราต้องฝึกจิตฝึกใจยกจิตยกใจนะคะข้อแรกนะคะของเราให้เข้มแข็งนะคะมีพลังด้านบวกนะคะคิดอะไรก็ ถึงแต่เรื่องราวที่เกิดขึ้นได้นะคะคิดถึงสิ่งที่เราปรารถนาต้องการที่จะให้เรามีความสุขนะคะคิดถึงความสำเร็จที่มีความสุขที่ ตั้งแต่ เล็กๆน้อยๆได้เพิ่มขึ้นเพื่อที่จะความสุขสำเร็จใหญ่ๆขึ้นเพิ่มขึ้นทุกวันนะคะด้วย ทำสมาธิทำจิตใจของเราเบาโล่งโปร่งสบายนะคะคิดให้น้อยสนุกให้เยอะเต้นเบิกบานอารมณ์ดีค่ะนะคะ ปิติสุขบอกรักขอบคุณนะคะสำนึกรู้คุณนะคะเบิกบานนะคะ คลื่นของพลังงานความสุขนะคะ เพราะคลื่นพลังงานในโลกวันนี้มีสองคลื่นคลื่นพลังงาน เชิงลบคือทุกข์นะคะคลื่นพลังงานเชิงบวกก็คือความสุขนะคะเรามีสิทธิ์ทำได้ทุกคนค่ะเพราะเราเป็นมนุษย์เหมือนกันนะคะเรามีสิทธิ์เท่ากันค่ะเราต้องเลือกใช้สิทธิ์ของเราให้เต็มที่นะคะให้ไร้ขีดจำกัดนะคะด้วยมีความสุขนะคะ อะไรก็ตามนะคะที่เรา คิดแล้วมีความสุขคิดเลยค่ะคิดให้เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นทุกวันตอนนี้ตื่นเช้ามานะคะเราจะออกกำลังกายทำให้หุ่นเราสวยงามทำให้ร่างกายของเราแข็งแรงเราก็เริ่มทำทำซ้ำๆทำบ่อยๆทำให้เชี่ยวชาญทำให้ชำนาญนะคะรูปร่างของเราก็จะสวย สมสัดส่วนสวยงามนะคะนี่คือความสุขของเรานะคะ เราก็เลือกได้นะคะ แบ่งปันสิ่งดีให้โลกใบนี้สวยงามน่าอยู่แล้วก็ ทำอย่างไรก็ได้ให้ตัวเรามีความสุขนะคะ เลือกค่ะเลือกที่จะมีความสุขเราก็ต้องทิ้งอดีตแล้วก็มา คิดถึงแต่สิ่งที่เราปรารถนาต้องการนะคะ จริงไหมคะนะคะลองนึกลอง ควบคุมอารมณ์ของเราให้อยู่ในสภาวะที่งดงามมีความสุขนะคะด้วยอารมณ์ดีนะคะเบิกบานเต้นนะคะอะไรที่มีความสุขเราก็ทำทุกวันทำทุกวันเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนะคะเพื่อเป็นพลังบวกที่สะสมมวลพลังงานด้านบวกมาทำให้เรามีความสุขได้นะคะไม่ต้องรอให้ มีเงินเยอะนะคะไม่ต้องมีบ้านหลังใหญ่ไม่ต้องมีอะไรมีเท่าไหร่นะคะเราก็มีความสุขเลยนะคะแล้วความสุขจะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพื่อไปดึงดูดนะคะเหนี่ยวนำสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะข้อ2นะคะเราต้อง มีเป้าหมายนะคะ โฟกัสที่ชัดเจนนะคะว่าเราจะแบบไหนนะคะ ทำให้ ทุกวันทุกวันนะคะตั้งเป้าหมายนะคะที่จะ มีพลังงาน ความสุขคือพลังงานด้านบวกเพิ่มขึ้นทุกวันเราก็ต้อง คิดถึงสิ่งที่เราปรารถนาต้องการนะคะโฟกัสและลงมือทำ นะคะด้วย จิตใจที่เข้มแข็งและก็มีพลังนะคะข้อ3นะคะ เราก็ ต้องนะคะต้องจัดการตัวเราให้ มีพลังงานด้านบวกคือมีความชำนาญนะคะเชื่อมั่นนะคะเชื่อใจ เชื่อในศักยภาพของตัวเองเชื่อในตัวเองว่าฉันนี่แหละมีความสุขได้นะคะฉันนี่แหละ จะ คิดถึง คนที่ สำเร็จหรือว่าคิดถึงคนที่เขาก็ทำเป็นหลักฐานให้เรารู้นะคะให้เราเป็นแบบแผนเราก็ตามได้นะคะเพราะตอนนี้เราต้องฝึกแล้วก็เอาจริงกับชีวิตในปี 2022 นี้นะคะเราจะประสบผลสำเร็จทุกด้านนะคะการงานการเงินความรักความสัมพันธ์ในครอบครัวนะคะอย่าเอาความสำเร็จของเราไปเปรียบเทียบกับความสำเร็จของใครนะคะ เขา ทำก่อนผลลัพธ์ อยู่ที่ตัวเรานะคะที่จะกำหนดนะคะที่จะเอาจริงอย่าท้อแท้อย่าหมดหวังหมดกำลังใจนะคะ3วิธีที่ครูดาวเรืองบอกนะคะคือ1เราต้องเลือกที่จะมีความสุขแล้วก็ ตั้งเป้าหมายนะคะมีความฝันแล้วก็ตั้งเป้าหมายที่จะมีความสุขให้ประสบผลสำเร็จในปีนี้นะคะเราก็ข้อ3เราต้องเชื่อมั่นเชื่อใจนะคะว่าตัวเรามีศักยภาพมีเราอนุญาตตัวเองออกไปเลยค่ะเรามีความสุขนะคะไม่ต้องรอที่จะพร้อมเราต้องทำไปกับความไม่พร้อมนะคะเราจะสมพลังงานด้านดีพลังงานบวกๆนะคะทุกวันสะสมเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนะคะเพื่อเป็นมวลพลังงานที่ก้อนใหญ่ รอบตัวเราด้วยพลังงานที่บวกมีความสุขมีความรักมีความหวังมีพลังอยู่แบบมีความหวังมีความรักมีความสุขมีความโชคดีเข้ามานะคะตัวเรานะคะเป็นคนกำหนดและรับผิดชอบตัวเราเองนะคะ 100% เต็มนะคะ วันนี้ฝากกดเชิญกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะตามวิธีที่ครูบอกไปนะเพื่อที่จะช่วยสนับสนุนนะคะให้โลกใบนี้สวยงามน่าอยู่นะคะให้ทุกคนเรามีสิทธิ์เพราะเราเกิดมาเป็นหนึ่ง มีหนึ่งสมองสองมือเท่ากันมีมันเป็นมนุษย์เหมือนกันเมื่อก่อนครูก็ไม่เข้าใจนะคะเพราะว่าคนเรานะคะที่เกิดมานะคะครอบครัวแต่ละครอบครัวเลี้ยงดูแตกต่างกันไปนะคะตั้งแต่เด็กจนถึงปัจจุบันขณะนี้นะคะเราสะสมพลังงานด้านไหนนะคะ เราต้องเช็คตัวเราเองนะคะถ้าเราควบคุมอารมณ์ความรู้สึกของเราได้นะคะอยู่ในพลังงานด้านบวก นะคะ พลังงานด้านบวกสภาวะงดงามมีความสุขนะคะเราจะดึงดูดนะคะเหนี่ยวนำสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะทุกสิ่งทุกอย่าง เกิดขึ้น ด้วยความคิดของเราหรือความรู้สึกของเราคำพูดของเรานะคะ ผลลัพธ์ในชีวิตของเราคือความคิดความรู้สึกคำพูดการกระทำของเรานะคะให้อยู่ในแดนบวกเราจะได้ประสบผลสำเร็จเร็วนะคะไม่ต้องรออายุมากนะคะอายุน้อยร้อยล้านนะคะมานะคะวันนี้ลองมาเรียนรู้มาปลูกบ้านด้วยความสุขล้อมรั้วด้วยรักล้อมรั้วด้วยคำพูดดีๆนะคะเพื่อที่จะเป็นแสงสว่างหนึ่งดวงนะคะสนับสนุนให้โลกใบนี้สวยงามน่าอยู่นะคะ เรารวยได้นะคะเราบอกกับตัวเองฉันรวยได้ฉันดีพอฉันคู่ควรนะคะบอกกับเราตัวเองทุกวันเราจะ บ่มเพาะเมล็ดพันธุ์แบบไหนนะคะปลูกมะม่วงเป็นมะม่วง ปลูกมะละกอก็เป็นมะละกอเราจะปลูก อะไรแล้วก็ต้องมา คัด เมล็ดพันธุ์บ่มเพาะเมล็ดพันธุ์นะคะคัดดินคัด ดูแลรดน้ำพรวนดินให้เขาเติบโตเจริญงอกงามนะคะเพื่อที่จะประสบผลสำเร็จแบบไหนนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะครูดาวเรืองชีวิตดีๆมีพลังบวกนะคะด้วยรักนะคะ โชคดีมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองนะคะร่ำรวยรุ่งโรจน์ในปี 2022 นี้นะคะโชคดีมีความสุขสวัสดีค่ะ